สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำขั้นตอนการต่ออายุใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าว สี่ สัญชาติ มติครม. ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบออนไลน์ โดยเข้าสู่เว็บไซต์ เอเลียน สิบสาม แฟบ รีนิวอล ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และลงทะเบียนผู้ใช้งานระบบ เข้าสู่ระบบ กดยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทำงาน เลือกสถานที่ที่ต้องการให้ตรวจสอบเอกสาร กรอกเลขประจำตัวคนต่างด้าวและกดตรวจสอบ ตรวจสอบข้อมูลนายจ้าง และข้อมูลคนต่างด้าวให้ถูกต้อง กรอกข้อมูลหนังสือเดินทาง ข้อมูลการลงตรา หรือการออกวีซ่าตามที่ระบบกำหนด กรอกข้อมูลและแนบเอกสารประกันสุขภาพให้เรียบร้อย แนบเอกสารอื่นๆตามที่ระบบกำหนด กดยื่นบตห้าสิบให้เรียบร้อย พิมพ์ใบชำระเงินได้ที่ช่องใบชำระเงินเลยทันที ไม่ต้องรออนุมัติ และนำไปชำระเงินได้ทุกช่องทางของธนาคารกรุงไทย เมื่อคำขอได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว สถานะจะขึ้นเป็นตรวจแล้ว และเอกสารใบอนุญาตทำงานจะขึ้นเป็นสีเขียว หากดำเนินการเรียบร้อยแล้ว รอรับใบอนุญาตทำงานได้เลย อย่าลืมต่ออายุใบอนุญาตทำงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ